สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็น เดือนแรกนะครับของปี 2568 นะครับ วันที่ 9 มกราคมนะครับผมให้เพื่อนๆมาดูนะครับ ไก่ตัวนี้นะครับเป็นไก่แจ้นะครับ ไก่แจ้จุกด้วยนะครับ สูงยาวเข่าดีนะครับรอยชนประมาณ 26 แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นลูกของไอ้บากแม่หมูไม่บินเขาลือลั่นนะครับ ตัวนี้นะครับก็ มีคลิปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวนี้เป็นตัวที่ผมนำมาครับเป็นนักวิ่งครับ เป็นม้าล่อยาวนะครับ เป็นม้าล่อยาว แต่เป็นไก่ที่ดีนะครับ เป็นไก่ที่สามารถตีเชิงได้นะครับ ตัวนี้นะครับ วิ่งตบวิ่งตบนะครับ เป็นม้าล่อนะครับ มีคลิปแล้วตัวนี้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากดูคลิปนะครับ เป็นไก่ที่ผมนำเข้ามานะครับ แต่เผื่อเพื่อนๆสนใจคลิปนะครับ เป็นไก่ล่อที่น่าจะสามารถตีเชิงได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไก่วิ่งตบนะครับ เป็นไก่ล่อยาวนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ไม่วิ่งตามนะครับ ก็จะมีการหยุดนะครับ พักระยะแล้วก็วิ่งเข้ามาเสิร์ฟนะครับ เน้นๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ลูกเพาะที่บ้านเช่นเดียวกันนะครับ เป็นลูกของไอ้บากนะครับ แม่หมูบินเขาลือลั่นตอนนี้ก็มีคลิปแล้วนะครับ น้ำหนักอยู่ที่2728นะครับตัวนี้นะครับ สูงยาวเข่าดีน้ำหนักดีมากเลยนะครับ27 28ก็มีคลิปไปบ้างแล้วนะครับ มีเพื่อนๆทุกหลายท่านได้สอบถามนะครับ ตัวนี้แล้วก็ กับผู้เขาที่ผมซ้อมนะครับนวมเล่นๆก็คือตัว แจ้จุกตัวนี้นะครับ แต่มีตำหนินะครับ ตัวแจ้จุกส้มตัวนี้นะครับ หลายคนเห็นลีลาแล้วนะครับ แข้งพิเศษนะครับ แม่นแข้งพิเศษนะครับ อันนี้นะครับเป็นลูกเพาะที่บ้านเช่นเดียวกันนะครับ ผม แม่นแข้งพิเศษนะครับ เป็นล่อสั้นนะครับ เลี้ยวตบนะครับ ถอดถอยตี นะครับ วิ่งโยนแข้งนะครับตัวนี้นะครับ ลีลา IQ ดีนะครับท่าทางเอาตัวรอดเก่งสำหรับตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็ทักมาดูคลิปได้นะครับ ก็มีคลิปบ้างแล้วนะครับสำหรับหลายๆตัวนะครับ 3-4 ตัวผมก็ จัดคลิปให้แล้วนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆสนใจตัวนี้นะครับ สอบถามมานะครับรอยชนอยู่ที่ 24นะครับรอยชนอยู่ที่ 24นะครับ อันนี้นะครับ ผมก็นวม 3-4 ครั้งแล้วสำหรับตัวแจจุกเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้นำเข้ามานะครับเป็นสายของพี่โกนะครับ เป็นสายของพี่โกนะครับ ผมนำเข้ามาครับอย่างที่รู้ๆนะครับ ของพี่โกนะครับ ตีโดนทนได้นะครับ ก็ ไม่ค่อยมีลีลาท่าทางเท่าไหร่นะครับ แต่อาศัยแข้งแล้วก็อาศัยความอดความทนนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น ทายาทของ นรกทองแดงฉลามรอนนี่นะครับ9ล้านจูเนียร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นไก่ที่ผมเอามาขังไว้นะครับ ตอนเด็กๆนะครับ ตอน3เดือนดื้อนะครับ3เดือนดื้อนะครับ ก็เลยจับขังไว้นะครับเป็นแผลนิดนึงแต่ตอนนี้หายดีสมบูรณ์แล้วนะครับก็4 เดือนนะครับเข้า4 เดือนเสร็จแล้วนะครับแต่ก็ปล่อยออกไม่ได้นะครับปล่อยออกแล้วก็ไปหาเรื่อง ข้างนอกกับเพื่อนๆเขาเช่นเดิมนะ ก็เลยต้องตัดสินใจจับขังสุ่มไว้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูนอกนะครับพามาดูข้างนอกสุ่มนะครับนี่นะครับคือ ตัวนะครับกำลังวัยรุ่นนะครับประมาณ4 เดือนนะครับ4 เดือนเศษๆจะเข้า5 เดือนซะอันนี้ก็คือไก่สาวนะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูนะครับพวกนี้ก็4 เดือนนะครับเข้า4 เดือนหมดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์นะครับเป็นทายาทของ พี่โกเหมือนกันนะครับเป็นชั้นหลานของหยกคีรีนะครับตัวนี้ก็เป็นไก่สาวนะครับนี่นะครับเราก็กำลังให้อาหารเช้านะครับอันนี้ก็เป็นไก่สาวพาเพื่อนๆมาดูนะครับ นี่นะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับไก่นะครับแล้วก็นี่นะครับ ไก่รุ่นนี้นะครับก็จะรอดน้อยนะยิ่งตัวเล็กนะครับช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ ก็สูญเสียนะครับผมสูญเสียลูกไก่ไปเยอะนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ <laughs> บอกว่าราคาสูงราคาแพงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะยากมากเลยนะครับรอบนี้นะครับ อย่างที่บอกสูญเสียไก่ไปเยอะนะครับผมก็เข้าใจนะครับบางคนก็ทุนน้อยนะครับ ทุนน้อยก็ขอบคุณที่มาอุดหนุน ซุ้มรากหญ้าเช่นเดียวกันนะครับผมที่อุดหนุน คนระดับเดียวกันนะครับผมก็เข้าใจนะครับแต่ก็ อย่างที่ว่าการเพาะลำบากมากเลยกว่าจะได้แต่ละรุ่นแต่ละตัว <laughs> ชุดนี้นะครับนี่ลูกไก่นะครับก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับสูญเสียเยอะมากนะครับ นี่สำหรับไก่ที่รอดตัวชุดก่อนก็เป็นสาวหมดแล้วนี่คือแจ้สวยนะครับตัวนี้สวยมากเลยนะครับสวัสดีนะไก่ส่วนมากก็จะเป็นไก่เยียนะครับมีหลายๆท่านหลายๆเพื่อนนะครับหลายๆคนถามว่า สายของพี่เป็นไก่เยียหรือเปล่าก็สายของผมนะครับเป็นไก่เยียนะครับต้นฉบับเนี่ยเป็นไก่เยียนะครับตัวนี้นะครับนี่นะเป็นไก่เยียส่วนมากนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ พวกนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับรุ่นเล็กนะครับก็จะเป็นลูกของเจ้าดำแม่ข้อเงินนะครับก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับพอดี เขาเกิดมานะครับนี่ตัวดำก็เกิดมาช่วงหน้าหนาวพอดีนะครับหลายตัวก็รอดหลายตัวก็ไม่รอดนะครับผมก็ ขอให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับว่ามันเพาะบางทีก็ไม่ได้ง่ายนะครับกว่าจะได้แต่ละรุ่นนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับ นี่ก็เป็นไก่ สวยนะครับนี่ตัวแจ้นะครับนี่นะครับ อันนี้ไก่สาวมีจุกด้วยนะครับนี่นะครับเป็นแม่จุกนะครับ ไก่สาวจุกนะครับนี่นะอันนี้ไก่4 เดือนนะครับอันนี้นะครับ4 เดือนนะครับ 3-4 เดือนนะครับอันนี้ก็เป็น ไก่แจ้นะครับมีจุกด้วยนะครับไก่เป็นหงอนแจ้นะครับนี่มีจุกด้วยนะครับตัวนี้ก็สวยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูอันนี้เป็นลูก เป็นแม่ชุดแรกสำหรับตัวสีส้มเมื่อกี้นะครับนี่ส่วนลูกเจ้าดำก็จะมีสีดำอันนี้น่าจะเป็นลูกของ แม่บิ๊กกัปนะครับสำหรับตัวเมื่อกี้นี้นะครับนี่ให้เพื่อนๆได้ ดูไก่สาวๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับอันนี้นะครับน่าจะเป็นลูกของเจ้าแม่บิ๊กกัปนะครับ นี่นะครับพาเพื่อนๆดูนะครับ เป็นไก่เยียนะครับ 90% นะครับ เป็นสายเลือดไก่เยียทั้งหมดนะครับ ไก่เยียสวยๆสำหรับตัวนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับ เสียดายนะครับ มีตำหนิเนี่ยเห็นไหมครับ มีตำหนินิดนึงนะครับ ตรงเนี่ยตรงหัวนะครับ ที่ว่าตอน3 เดือนนะครับ 2-3 เดือนนะครับ หลุดไปเข้าคอกแม่ผิดนะครับ ไปเจอ แม่ลูกอ่อนนะครับ เป็นแม่บิ๊กกัปนะครับ แม่บิ๊กกัปสาดแข้งให้ครั้งเดียวพอดีผมไม่เจอพอดีนะครับ เนี่ยตัวนี้ ตอน3 เดือนแม่บิ๊กกัปหยิบขึ้นมาแล้วก็สาดแข้งให้ครั้งเดียวเองมีตำหนินะครับ ก็หนังหลุดไปนิดนึงนะครับ ไม่แรงนะครับ ไม่แรงไม่ถึงกระดูกไม่ถึงอะไรทั้งนั้นนะครับ เป็นแค่ส่วนหนังที่ถลอกไปแต่ก็ เป็นแผลเป็นนะครับ เสียดายมากเลยนะครับ เพราะว่าโครงสร้างเขาดีนะครับ